คนพะเยายังคึกคัก ล่าสุดสององค์ท้าวเวสสุวรรณให้โชคหนัก งวดนี้ไม่รอช้ารีบกลับมา หวังเฮลั่นรับสงกรานต์ชัดๆ งวดวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายๆของวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 ว่าไปแล้ววันเวลาก็ช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน รู้สึกเพิ่งผ่านเทศกาลปีใหม่มาหมาดๆ ก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์กันอีกแล้ว แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ก็ถือเป็นอีกชุดอีกความหวัง ที่เหล่าพี่น้องชาวพะเยาเขาต่างรอคอยกัน เพราะในงวดล่าสุดเห็นบอกว่ามีหลายคนสมหวังดังใจหมาย มีโชคหนักจากสององค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์สีเขียวแดงเหยียบฐานพญาปุริศาสตร์และองค์สีเขียวทองเหยียบฐานพระราหูอมจันทร์ที่ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถ วัดศรีบุญชุม อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา แน่นอนค่ะถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ เหล่าพี่น้องชาวพะเยาเขาก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคย เพราะหลังจากกราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสองเสร็จ ก็ไม่ลืมที่จะตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อจุดธูปมงคลเสี่ยงขอเลขเด็ด ผลปรากฏว่าได้เลขสุดสวยชุดเดียวเน้นๆ 470 ชัดๆอีกรอบนะคะ 470 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนชอบก็จัดกันไป ไม่ชอบก็ผ่าน ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่ในงวดล่าสุดคนในพื้นที่เขาบอกว่ามีโชคหนักกันหลายคน แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน และขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลด้วย ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆต้อนรับวันสงกรานต์กันนะคะ และที่สำคัญถ้ามีโชคมีลาภแล้ว ก็อย่าลืมทำบุญกันด้วยนะคะ ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆค่ะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ